การส่งแรงในการโจมตีนะครับ ขั้นเบสิกของการต่อสู้แบบสามัญเลยนะ เขาจะใช้กำลังจากไหล่ นะครับ พัฒนากล้ามเนื้อหัวไหล่ให้มัดกล้ามเนื้อใหญ่แล้วก็ส่งแรงในการโจมตี ขั้นสูงเพิ่มมาอีกนิดนึงก็คือใช้แรงจากเอว บิดในการส่งแรง ขั้นสูงนะครับคือการเคลื่อนที่ นะครับ เคลื่อนที่ย้ายที่ เพิ่มแรงในการโจมตีนะครับ ซึ่งมวยไทยสายโคราชเนี่ยพื้นฐานเนี่ยการเต้นสามขุมออกอาวุธเนี่ยจะเป็นการส่งแรงทำลายคู่ต่อสู้ได้ดีที่สุด นะครับลองมาดูการก้าวเต้นสามขุมดู พื้นฐานธรรมดาเนี่ยครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เวลาซ้อมก็คือให้เขาก้าวชก ในการเต้นสามขุม เต้นส่งแรงมานะครับ ออกอาวุธบนปลายยอดของสามเหลี่ยม นะครับ